เก้า จิรายุก้าวจากนักแสดงสู่ขุมพลังเสียงของวง Retrospect กับลุคผมยาวสุดเท่ที่ขโมยหัวใจของสาวๆทั้งประเทศ นักสร้างตำนานที่ทำคนว้าวุ่น เก้า จิรายุก้าวจากนักแสดงสู่ขุมพลังเสียงของวง Retrospect กับลุคผมยาวสุดเท่ที่ขโมยหัวใจของสาวๆทั้งประเทศ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มคนบันเทิงที่มีความสามารถมากล้นจริงๆสำหรับเก้า จิรายุละอองมณีไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงเก้าก็ทำออกมาได้ดีตีบทแตกทุกบทที่ได้รับส่วนด้านผลงานด้านดนตรีของเก้า จิรายุก็กำลังไปได้สวยในบทบาทขุมพลังเสียงร้องยุคใหม่ของวง Retrospect จนกลายเป็นขวัญใจแฟนเพลง Retrospect ไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเก้า จิรายุได้พิสูจน์ตัวตนในฐานะฟรอนต์แมนของวงได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยน้ำเสียงการร้องที่หนักแน่นทรงพลังประสานเข้ากับดนตรีและเพลงต่างๆของวงได้อย่างลงตัวยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และตัวตนทางดนตรีของวง Retrospect ที่ชัดเจนมาโดยตลอดได้อย่างดีแม้ว่าเก้าจะแบกรับความคาดหวังไว้มากมายในช่วงแรกแต่เขาก็สามารถก้าวข้ามความกดดันเหล่านั้น และเป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงในฐานะฟรอนต์แมนวง Retrospect อย่างแท้จริงไม่ว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเก้า จิรายุก็สามารถสะกดแฟนเพลงจนอยู่หมัด นอกจากนั้นเก้า จิรายุยังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่สาวๆทั้งประเทศชูป้ายไฟให้เต็มสิบในความหล่อเท่โดยเฉพาะกับลุคนักร้องหนุ่มผมยาวมาดเซอร์ที่มีการแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอามากๆเรียกได้ว่าจะมองมุมไหนก็ดูเฟี้ยวไปหมดจึงไม่แปลกใจเลยที่สาวๆเอ่ยปากออกเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้หล่อเกินต้านจริงๆจิรายุละอองมณีเกิดที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นบุตรของนายทวีกับนางวรนุชละอองมณีเมื่ออายุได้สามเดือนได้เข้ามาอาศัยที่กรุงเทพมหานครศึกษาที่โรงเรียนอมาตยกุลเขาเริ่มเข้าวงการบันเทิงเมื่ออายุห้าขวบจิรายุ สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ และสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเอกการตลาด